สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ น้องสองคนนะครับเห็นว่ามาทำโรงทานน่ะน้ำส้มเกล็ดหิมะนะครับ
จ้ะ
แบรนด์ของเราเองเหรอฮะ
จ้ะ
ค่ะ
นี่วันนี้มาทำกี่รอบแล้วครับ รอบที่เท่าไหร่
รอบที่สี่รอบที่ห้าได้แล้วจ้ะประมาณนี้จ้ะประมาณนี้
รอบที่ 5 แล้ว ตามทำมา5สถานที่แล้วเนาะ
จ้ะ
ก็มาทำโรงทานตามหลวงตาบุญชื่น
จ้ะ
น้ำส้มเนี่ยของเราทำเองหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ดู
ทำเอง
ทำเอง
แบรนด์หน่อย
ค่ะ
จ้ะ
ก็เป็นน้ำส้มเกล็ดหิมะตามมะลิเนาะ
ค่ะ
ถ้าสมมุติเนี่ย มีคนใจบุญเขาอยากจะมา ซื้อกับเราให้เรามาตามทำโรงทานเนี่ย เราขายกล่องเท่าไหร่
คุณ
ราคาขายเราเลยเนี่ย ลังละ
ลังละ 400
เอาราคาส่งเลยลังละ400จ้ะ
ลังละ 400 ลังหนึ่งมีกี่กล่อง
เอาราคาส่งเลยเพราะ
100 แก้วจ้ะ
ร้อยแก้วจ้ะ
100 แก้ว100 แก้วนี่400 บาท
จ้ะ
จ้ะ
แล้ว รถเนี่ยขับมากี่กิโลแล้วจากบ้านเรามาถึงจุดเนี้ยวัดคลองลาน
ตอนนี้ 100กว่าโล 100ได้ 100กว่าหน่อย
ร้อยกว่าโลได้จ้ะ
100 กว่าโล
จ้ะ
ๆค่ะ
ได้จ้ะ
ถ้าสมมุติว่าเราจะขอค่ารถสัก300-400ก็น่าจะได้เนาะไม่เป็นไรเนาะ พอไหม สัก
ได้
จ้ะ
400-500เนาะ
จ้ะ
ก็ลัง400 เอาวันนี้เอามากี่ลัง
ค่ะค่ะ
วันนี้มาสามลังไง
สามลังค่ะ
3 ลังก็300
จ้ะ
ค่ะ
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
ค่ะไม่เหลือ
ไม่เหลือสักวันหนึ่งเลยนะจริงๆ
ใช่
ค่ะ
แล้วอ่ะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้100แล้วก็บวกกับขนมด้วยไม่พอกันกินวันนี้หนูก็เลยเพิ่มเป็น
ค่ะ
ก็คนพันวันนี้คน
300
2,000 กว่าคน
เยอะใช่ใช่
ใช่คนเยอะ
วันนี้ 2,000 กว่าเมื่อวานก็เป็นพันเนาะ
ค่ะ
3 กล่อง4 กล่องก็ไม่พอ
ใช่
เดี๋ยวเผื่อใครอยากจะ ร่วมบุญคือเป็นเจ้าภาพแล้วก็ให้เราเนี่ยขับรถมาตั้งโรงทานตามหลวงตาบุญชื่นเนี่ย
ใช่
ยินดีไหม
ยินดีอ่ะ
ยินดีจ้า
อ้าวเบอร์โทรอะไรบอกมาเลย
อ่ะบอก
ศูนย์อะไร
ยินบอกเบอร์
เลยเธอ บอกเบอร์เธอเลย
086ค่ะ
086 389
389 2514
2514 ชื่อคุณอะไรจ๊ะ
จ้ะ มะลิค่ะ
คุณมะลินะอ๋อนี่ตา
ตาม
ตาแบน
แบรนด์นี้
โลโก้
เลยค่ะ
เลย
เลยจ้ะตาม
ค่ะ
ตาโลโก้นี้เลยเนาะ
โลโก้เลยใช่
บ้านอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ชุมตะบงค่ะ
ชุมตาบงจังหวัดอะไร
นครสวรรค์จ้ะ
นครสวรรค์
นครสวรรค์บ้านชุมตาบงเนาะ
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็ตามสามารถตามทำได้เนาะถ้าเกิดว่ามีคนเขาร่วมบุญเนาะ
จ้ะ
จ้า
เดี๋ยวให้ติดต่อตรงกันไปเลยนะแล้วให้โทรเบอร์โทรกันเองนะ
ได้ จ้า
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 โอเคเพราะว่าพี่เห็นว่าน้ำส้มของเราเนี่ยชิมแล้วคุณภาพดีมากแล้วก็อร่อย เนาะอร่อยจริง เรียกว่าถือว่า
ขอบคุณค่ะ
ใช่ของเรามีอย.อ่ะ
คุณภาพเลย ของเรามีอย.ด้วยโอ้
จ้า
ใช่
โหนี่ถามถูกคนเลยพี่ไม่ได้ถามไม่ได้เตรียมกันเลยนะเนี่ยเนาะโอเคนะฮะอนุโมทนาบุญด้วยมาทำ5
จ้า
จ้า
ครั้งแล้วกับหลวงตาบุญชื่น
สาธุจ้ะ
หากใครอยากร่วมบุญนะลูกเพจทั่วไทยนิวนะอยากจะร่วมบุญนะเป็นเจ้าภาพน้ำส้มเกล็ดหิมะนะฮะตามมะลินะครับก็โทรหาคุณมะลิได้เลยนะครับตามเบอร์นี้เลยนะครับที่ให้ไว้นะครับแล้วก็ตามเบอร์ ID Line ก็มีด้วยนะฮะเอาติดต่อกันเลย
ค่ะ
ผมบอกได้เลยว่าเอามาทำทุกวันนี่ไม่เคยเหลือเลยนะฮะแล้วก็ คุณภาพดีจริงๆนะครับน้ำส้มเกล็ดหิมะก็ถือว่าไม่แพงนะกล่องละ 400นะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับใครอยากร่วมบุญก็ติดต่อกันตรงเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ไม่แพง ค่ะ